สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนสีไฟหน้าจอนะครับของ Alinco dj vx ยี่สิบ เป็นตัวนี้นะครับเป็นเครื่องแดงตรงนี้แบนแพนใหม่เครื่องทะเบียนนะครับตัวนี้ นะครับวิธีเปลี่ยนสีไฟอ่ะเดี๋ยวดูสีไฟก่อนเนี่ยครับสีไฟแบบนี้ครับเราจะมาเปลี่ยน สีไฟนะครับอ่ะวิธีทำก็ไม่ยากนะครับกดฟังก์ชันกดเลขแปด ฟังก์ชันเลขแปดอ่าทีนี้ ไปเมนูที่ เจ็ดครับกดลูกศรขึ้นเนี่ยครับกดลูกศรขึ้นลูกศรขึ้นนะ color เนี่ยเห็นไหมครับมันจะบอกว่า color นะครับ เสร็จแล้วนะให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนค่าตรงนี้หมุนไปทางขวาปุ๊บ อ่ามันจะเป็นสีส้มนะครับ orange นะครับสีส้มเสร็จแล้วได้ค่าแล้วให้กดฟังก์ชันหนึ่งทีครับปุ๊บอ่านี่เห็นไหมครับแล้วกด exit ออกมาอ่านี่ก็คือเป็นสีส้มนะครับอ่า อ่าให้ดูอีกสีนะครับกดฟังก์ชันกดเลขแปดปุ๊บ orange เสร็จก็มาเป็นตัวนี้ครับ อ่าสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ blue นะครับสีน้ำเงินนะครับอ่ากดฟังก์ชันยืนยันด้วยนะครับปุ๊บอ่าปุ๊บ exit อ่านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะอีกสีหนึ่งครับมีสามสีนะครับกดเลขแปดครับปุ๊บอ่า blue อ่า purple นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับตัวนี้อ่านะครับเสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บอ่านะครับ กด exit ออกมาครับ อ่ะนะครับ นี่ครับง่ายๆครับวิธีเลือกสีนะครับ อ่าเลือกสีไฟหน้าจอนะครับอ่ะ อ่านะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับลองไปทำดู ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ